สวัสดีครับ อยู่ผม BenToZero เช่นเคย ก็วันนี้มาหยิบเกม Minecraft เล่นกันนะ แต่ Minecraft นี้ไม่ใช่ Minecraft ธรรมดา เป็น Minecraft Horror <laughs> ก็ไม่ใช่แบบเราสร้างบ้านนะ แต่เราจะหนี Herobrine เกมนี้มีชื่อว่า Herobrine Craft เวอร์ชัน3 ก็เห็นเกมมันน่าสนใจดี ผมก็ลองหยิบมาดูว่าเกมนี้มันจะสยองสักแค่ไหนที่ Herobrine จะไล่เรา นะ แล้วได้ยินเสียงขุดอะไรสักอย่าง เหมือนจะหนี Herobrine อยู่ เหมือนแล้วก็มีคนตายอยู่ข้างหน้าเราด้วย ก็ จะเล่นให้ดูแล้วกันว่าจะสยองสักแค่ไหน ก็เริ่มกันเลยดีกว่ากด play มันมี3ที่เหรอ โอเค ผมเริ่มจากบ้านก่อนแล้วกัน นะ โอ้โห มันก็มีอะไรขึ้น Start Game อ่าฮะ Player in NPC คืออะไรอะ Desktop โอเค เป็นแบบนี้เหรอ อ่าฮะ อุ้ย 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 ไม่ใช่ เปิดเข้าบ้านกันดีกว่า เราต้องทำไง เก็บเพชรเหรอ เนี่ยผมเห็นเพชรอยู่ เฮ้ย นี่ไง โอเค อ่าฮะ เริ่ม อุ๊ย อุ๊ย มันอยู่ไหนวะ อุ๊ย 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 งง อุ๊ยเลย อุ๊ย ยังอุ๊ยอยู่ ตอนนี้ยังอุ๊ย โอ้ เกมนี้ภาพมึนมาก อุ๊ย เหมือนจะ วาร์ปแถวไหนวะ อุ๊ย แล้วอะไรวะเนี่ย อุ๊ย ไม่ใช่ เชี่ยรูปอะไรวะ โคตรหลอนเลย เหมือนจะมีเพชรข้างนอก ผมเห็นอยู่ แต่ รูปแม่งโคตรน่าเกลียดเลย มันเหมือนคนแบบ โอ้ เดี๋ยวนะ มันเดินตามมา โอเค ผมเจอเพชรอยู่ โอเค เพชร โอเค ผมเก็บแล้ว อ๋อ เก็บแล้วไงต่อ 3เพชร ใช่ไหม เพชร เก็บสิ โอเค คือยังไงอ่ะ เก็บแล้วไงอ่ะ พบไดมอนด์ คืออะไรสามเพชรแล้วนะ ที่ผมหาเจอมา โอเค น่าจะอยู่ข้างหลัง ผมเดาได้ เพราะมันได้ยินเสียงเนี่ย วาร์ปตลอด โอ้ มึงจะวาร์ปแบบนี้ไม่ได้นะ กูก็ไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหน โอเค ข้างล่าง ข้างล่างก็ อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ หันไม่ได้ หันไม่ได้ ยังไงอะ อุ้ย ผมงงมากเลยเกมนี้ แล้วมึนมากด้วย โอเค ปิดทีวีได้ไหมอะเฮ้ย เจอเพชร เจอเพชรแล้ว 4เพชร มีชั้น2ด้วยครับ เกมนี้ อุ้ย ใจเย็น เอ้ยเจอเพชรโอ้ยเหี้ย ขอเก็บเพชร เก็บ เอ้ยได้ดาบ Kill Herobrine What the fuck อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย Kill Herobrine กูจะฆ่ามึง เออ อะ อะไรครับเนี่ย victory โอเคคืนที่ มืดมนแล้วก็แจ่มใสซะแล้ว อะไรครับเนี่ย ฮะเสียงอะไร Herobrine ตายแล้วนี่ แล้วไงต่อ เหี้ยอะไรเกมเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเคอ้าว พอออกเกมเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปด่าน2กัน เผื่อ มันน่าสนใจกว่านี้ โอเคต่อไป ไปสครูกันไปโรงเรียนนะสตาร์ทเกมโอเคพร้อม นี่เหรอนี่คือโรงเรียนใช่ไหม โอ้โห แต่มันทำภาพสวยนะผมว่า ภาพแบบภาพไหมครับแบบ สวยมานิดนึงแล้วมีแสง แบบนี้อย่าหลอกกู อ๋อแล้วตรงนั้นคืออะไร หมูเหรอ Herobrine โอ้โห Herobrine อยู่ตรงหลังเสาหายไปแล้ว คืออะไรเราต้องหาที่ไหน นี่คือ ความสงสัย นี่วะเห็นประตูอยู่ผมเห็นประตูอยู่ โอเค อ่าฮะ มีเสียงด้วยเกมนี้ อุ้ยอย่าไอ้เหี้ย jump scare เหี้ยมาก เออกระโดดได้ เกม โอเคเพิ่งรู้ว่าเกมนี้กระโดดได้นึกก็เดินอย่างเดียว โอ้ย คืออะไรอะ กูหาเพชรยังไม่เจอเลย มึงอย่าเพิ่งหลอกกูได้ไหม <laughs> เฮียกูหาไม่เจอ เดี๋ยวนะหา5 เม็ดใช่ไหมที่ผมหยิบมาในบ้านในบ้านในบ้าน ในบ้านในเฮียไม่มองไม่เห็นเลย เกมนี้มึนมาก บอกเลย เกมนี้มึนมาก มึน จริงๆ โอ้ยมึงโอ้ยใจเย็นครับพี่ แล้วมีเสียงร้องแล้ว แต่กูไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ <laughs> หูจะแตก โอเค เอ้ยเพชรไม่โผล่เลย แค่5 เม็ดเอง แต่เกมนี้มันต้องเน้นเล่นกับเพื่อนแน่เลยผมว่า โหแบบ โอ้ใหญ่มาก เกมอะไรครับเนี่ย เฮีย Minecraft เดี๋ยวนะ โอ้ย มันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ โอ้ย มันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันวับครับ เอ้ยผมเห็น เฮ้ยเดี๋ยววะผมเห็น อะไรคืออะไร NPC เหรอ เอ้าเชี่ยหายไปเลย เชี่ย NPC เชี่ยหลอนอยู่ NPC มันโดนสิงใช่ไหม โหแต่แมปมันใหญ่มากอะ โอ้โหว้าไปว้ามา โห ตอนนี้ยังหาไม่ได้สักเม็ดเลยตอนนี้ แล้วมีคนกรีดอีก ก็เถอะ มันหาเพชรไม่ได้ง่ายนะ โอเค เดี๋ยวโอ้โหอุ้ยเจอเม็ดหนึ่งแล้ว เฮ้ย ใหญ่อุ้ยเฮียอะไรเสียงเฮียอะไรตกใจ อ๋อเราเหยียบไอ้นี่เหรอ ตกใจเลย อ๋อฮะแล้วขึ้นทางไหนอะ มัน stand นี่ stand แบบ ที่นั่งเชียร์ฟุตบอลหรือสนามบาสวะ ตอนนี้ยังหาทางขึ้นยังไม่เจอเลยกระโดดได้ไหมผมว่ากระโดดได้ โอเค Minecraft โอเคได้เม็ดเดียว เม็ดเดียวนี่นะ อุ้ยเหี้ย มีคนกรีดอ่ะ กรีดทำไม
1 hour later.
ขอบคุณมากครับ มีชั้น2โอ้เจอเพชรใช่ไหมเพชรนั่นเพชร โอ้โห เดี๋ยวนะมึงคราฟดาบมันกี่อันนะ3อันใช่ป่ะถ้าผมเคยเล่นอยู่ก็คือคราฟดาบมันแค่3ชิ้นหรือ2ชิ้นวะ ลืม2ชิ้นดิเออ2ชิ้นฆ่ากูเลย เกมอะไรครับเนี่ย อ้าว อ้าว แล้ว เอ้ย โหแล้วมึงเกมค้างแบบนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอเค ก็ผมว่าตรงนี้แหละเพราะ map มันใหญ่ ใหญ่เกินที่จะหาคนเดียว มันใหญ่เกินมาก แล้วเพชรอ่ะมันต้องหาประมาณ 5 เม็ดถึงจะ craft ดาบที่จะฆ่า Herobrine ได้ ก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นได้นะ เหมือนว่ามันจะมี multiplayer แล้วเหมือนจะลง IP อะไรสักอย่างนะ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจอยกับเพื่อนยังไง ก็ลองไปหาดูว่าจอยเพื่อนยังไงนะ แต่ตอนนี้ก็มึนด่านมาก โอเค ผมขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ว้าว